ที่ขุดเสร็จแล้วนะครับ เหนื่อยพอสมควร ต้องออกกำลัง ดูเห็นไหมครับถ้าไม่เห็นก็ขยับมาใกล้ถ้าเห็นก็โอเค เนี่ย จะเป็นหลังเต่านะครับ ลักษณะกล้วยจะเป็นลักษณะนี้ นี่คือ ปลูกฤดูฝนหรือหน้าฝนนะครับ ต้นกล้วยอยู่เหนือพื้นดิน ดูระดับน้ำนะครับเห็นน้ำไหม นี่ฝนตกใหม่ๆนะครับเพิ่งตกเสร็จ ก็ไม่มีปัญหา สำหรับน้ำ เราต้องปลูกให้สูงจากพื้นอย่างนี้นะครับ เนี่ย ป้องกันน้ำท่วมได้เพราะว่ากล้วย มันชอบน้ำอยู่แต่ไม่ชอบน้ำท่วม ขึ้นอะไรก็ตามครับ ถ้าน้ำท่วมก็จะตายเหมือนกัน วันสองวันมีปัญหาแต่ถ้ามันแช่เป็นเดือนรากมันก็จะไม่งอก อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นการเสร็จแล้วครับเนี่ยเสร็จแล้ว นี่คือการปลูกกล้วยตานีหรือกล้วยน้ำว้าอันเดียวกัน มาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของกล้วยตานีก่อนแจ๊กเล็กหนึ่งสักนิดหนึ่ง กล้วยตานีนอกจากกินผลนะครับผลใช้ตำอย่างเดียว สุกไม่อร่อย จะเอาเป็นทางเชิงพาณิชย์ที่ผมว่านะ กล้วยตานีจะปลูกเป็นทางเชิงพาณิชย์ ไว้สำหรับแม่ค้าสายส้มตำ ตำ มะม่วงตำกล้วย ตำมะละกอสูตรเดียวกัน สูตรตำมั่วก็มีอะไรมี มีกล้วยตานีมะเขือเทศ มะเขือยาว มะเขือธรรมดามะแขวง หรืออะไรพวกมะเฟือง พวกพี่ก็มีส้มผักเลยตำ เป็นสูตรอีกชิ้นหนึ่งตำกล้วยที่สำคัญที่อย่าลืมไม่ได้ก็คือมะนาวครับ มะนาวจะลด เพราะกล้วยจะมีรสฝาด ถ้าไม่ใส่มะนาว ฝาดกินไม่ได้นะครับ รับประทานไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งแก้ฝาดคือ มะเฟืองครับมะเฟืองใส่ยิ่งอร่อยยิ่งมีน้ำมะเฟืองยิ่งมีน้ำ ขาดไม่ได้หนึ่งก็คือ น้ำตาล อย่าใส่มากครับเดี๋ยวเป็นโรคเบาหวานใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาพอ ผงชูรสไม่ต้องใส่นะครับสูตรของผมไม่ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลแทนเพราะผงชูรส กินมากนะครับ เกินหนึ่งเกินสิบมิลลิกรัมห้าถึงสิบมิลลิกรัมทำให้กินนานๆทำให้เป็นโรค กระดูกเปราะง่าย ฟัน หักง่ายฟันโยกง่ายเดี๋ยวไปก่อนเหงือกจ๋าฆ่าละก่อนก็คือฟัน อันนี้ สูตรเล็กน้อยเพราะฉะนั้น การตำส้มให้อร่อยไม่ต้องไปใส่น้ำไม่ต้องไปใส่ผงชูรสสำคัญที่สุดคือฝีมือในการตำ ชิม พริกประมาณสี่เม็ดถึงห้าเม็ด นะครับอันนี้คือประโยชน์ของ ผลกล้วยตานี อีกนึงครับกล้วยตานีเขานิยม ประเทศไทย จะมีประเพณีบุญประเพณีมากมาย ซึ่งมีประเพณีเดือน หก เดือนแปด เดือนเก้าเดือนสิบ เดือนเก้าข้าวประดับเดือนสิบก็ข้าวศาสตร์ หรือข้าวกระยาศาสตร์พวกนี้เขาจะใช้ใบตองในการห่อข้าวต้ม ใบตองกล้วยตานี จะเขียวอ่อนนิ่ม